คนส่วนใหญ่อาจจะรู้สึกอาย ประหม่า หรือกังวลในบางครั้ง เมื่อต้องพบปะผู้คนที่ไม่เคยรู้จัก ได้ลองสิ่งใหม่ๆ ตอบคำถามในห้องเรียน หรือพูดคุยกับคนที่ชอบ เมื่อรู้สึกเช่นนั้น จงเข้าใจว่าการรู้สึกสั่น ท้องไส้ปั่นป่วน หัวใจเต้นรัว หรือเหงื่อออกตามฝ่ามือนั้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับบางคน ความรู้สึกดังกล่าวก็รุนแรง และอาจจะทำให้สถานการณ์ดูน่ากลัวเสีย จนรู้สึกไม่สะดวกใจที่จะเข้าร่วมในกิจกรรมในชีวิตประจำวัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่าโรคกลัวการเข้าสังคม หรือโรคกลัวสังคม อย่างไรก็ตาม ผู้ที่มีอาการดังกล่าวมักยังมีเพื่อน และยังคงอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ แต่บางอย่าง เช่นกลุ่มคนจำนวนมาก หรือสถานการณ์แปลกใหม่ อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกกังวลที่รุนแรงจนตัวเกร็งได้ ทำให้ผู้ที่มีอาการดังกล่าวไม่ต้องการมีส่วนร่วมในบางกิจกรรม สำหรับบางคนอาจจะมีความรู้สึกและปฏิกิริยาที่รุนแรงกว่าคนอื่น ซึ่งก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเหล่านั้น เพียงแค่เขาไม่สามารถระงับหรือก้าวข้ามอารมณ์นั้นได้เท่านั้นเอง โรคกลัวการเข้าสังคมเกิดขึ้นเมื่อความคิดและความกลัวในจิตใจของคนคนหนึ่งมีมากจนเกินไป แต่ก็มีวิธีที่ผู้ที่กลัวการเข้าสังคมสามารถทำได้เพื่อจัดการกับความรู้สึกดังกล่าว เช่น การพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาที่ผ่านการฝึกอบรมมาของโรงเรียน นักสังคมสงเคราะห์ หรือนักจิตวิทยา อาจจะช่วยให้ผู้ที่กลัวการเข้าสังคมเข้าใจสาเหตุและวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขความรู้สึกดังกล่าว เพื่อให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ไว้เจอกันอีกนะ อย่าลืมเข้าไปเจอเราที่ amaze.org ล่ะ หรือเข้าไปดูช่อง YouTube ของเราเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ บาย